17 ด่านจิตเคารพ พระโอวาท พระพุทธจี้กง จิตเคารพก่อเกิดซึ่งความงาม แบบอย่างอริยา เคารพตน เคารพจิตญาณอันศักดิ์สิทธิ์ภายในตน เคารพตนจะไม่ปล่อยตนให้เสื่อมต่ำ เคารพตนจะไม่ดูดายในการพัฒนาตน เคารพตนจะไม่มองข้ามแม้สิ่งเล็กน้อยในชีวิต ทุกคนล้วนมีคุณค่า ทุกหน้าที่ล้วนสำคัญ ขอเพียงมีใจอุทิศสละตนออกมาช่วยงานฟ้า ย่อมจะได้รับความเมตตาจากฟ้า ขอเพียงแต่ตั้งใจเต็มที่ ทำด้วยความเคารพในทุกงาน เคารพในทุกสถาน เคารพในตนเอง เคารพต่อผู้อื่น ทุกสิ่งอย่างย่อมทำออกมาได้ดี อย่ามองข้ามความจริงนี้ อย่าดูเบาใจของตน